มี17 คนเนาะ
เร็ว
เดี๋ยวนะคะเราจะเริ่มแล้ว
ได้
พอเห็นหน้าจอไหม
เห็นครับเห็น
เห็นไหมคะเห็นไหม
100%เลยครับ
คราวที่แล้ว
เห็นชัดมากเลยครับอุ้ย
เราเรียนเรื่องทัศนธาตุไปนะคะ ทัศนธาตุก็ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ทีนี้เราจะมาดูเรื่องเส้นนะคะดูเรื่องเส้นกัน แป๊บนึงนะ
อืม ห้องเหลือง
มาดูเส้นเส้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราจะนำไปประกอบหรือไปสร้างเป็นงานทัศนศิลป์นะคะ เส้นเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยเพราะว่าการวาดภาพอะไรออกมามันก็ประกอบไปด้วยเส้นใช่ไหมคะจะวาดรูปคนจะวาดรูปต้นไม้จะวาดรูปบ้าน
ใช่เลย
เราก็เริ่มจากการลากเส้นใช่ไหมคะ
ฟัง
ปัญญาตอนนี้ปัญญาง่วงนอนแล้วคุณครู <laughs> ปัญญาง่วงนอนแล้ว ซึ่งเส้นมีหลายแบบด้วยกันเส้นแต่ละเส้น ให้ความรู้สึกแสดงความรู้สึก เมื่อเราเห็นนะคะเส้นแต่ละเส้นเมื่อนำไปประกอบไม่ว่าจะเป็นสิ่งแต่เป็นงานทัศนศิลป์หรือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมของเราสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติมันก็จะให้ความรู้สึกกับเรานะคะ เหมือนเส้นที่หนึ่งเส้นอะไร เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้ง
เหมือนในคณิตเลย
อะไรคะลูกอะไรคะ เส้นตรงแนวตั้งหรือเส้นดิ่งเนี่ย ให้ความรู้สึกกับเรา ยังไงให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง นะคะสง่ามั่นคงแข็งแรงนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อตรง อันนี้มีข้อสอบด้วยนะพวกนี้นะมีนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเมื่อเราจะนำเส้นตรงพวกนี้ไปประกอบหรือไปสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะหรือสร้างบ้านเรือนอาคาร เห็นไหมคะเมื่อเรามองตึกนี้ตั้งตรงตะหง่านเลยใช่ไหม เป็นเส้นตรงตั้งตรงตะหง่านเลยใช่ไหมมันจะทำให้เรารู้สึกว่าตึกนี้ มีความแข็งแรงและมั่นคงมากขึ้น อย่างเงี้ยเราจะกล้าขึ้นไปบนตึกนี้ใช่ไหมคะเพราะเราเห็นแล้วว่าตึกมีความมั่นคงเป็นเส้นตรงขึ้นไป
เราจะต้อง
อันนี้เส้นตรงแสดงความรู้สึกให้เราเห็น นะคะ ตึกสูงสูงตึกตั้งตรงตรงสง่างามนะคะ มันจะแสดงถึงความมั่นคงแข็งแรงอันนี้คือภาพที่ครูยกตัวอย่างมาให้น้องดู ต่อไปเส้นตรงแนวอะไรเนี่ย
แนวนอน
เส้นตรงแนวอะไรเ
แนวนอนค่ะ
แนวนอนค่ะ
ส้นตรงแนวนอน
เส้นตรงแนวนอน
ไหนนารูโตะเส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกยังไงกับน้องเมื่อน้องเห็นน้องมองแล้ว
นอน นอน
ฮะนารูโตะจิรายุ
เรียบเรียบราบ
ราบเรียบใช่ไหมสงบนิ่งใช่ไหมคะ
ราบเรียบ ค่ะ
ราบเรียบสงบนิ่งไปยาวแนวยาวไปเลยมีความต่อเนื่องแค่แน่นอนใช่ไหมเส้นตรงมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆต่อเนื่องแนวยาวนะคะ
เรามามองขี้
เมื่อเราเห็นรูปภาพรูปหนึ่ง หรือเรานำไปสร้างสรรค์ เราก็จะคิดถึงสะพานที่ทอดยาวลงไปใช่ไหมคะ เห็นไหมคะสะพานที่ทอดยาว
สร้างได้ไงสะพาน
ว่าจริงไม่มี
ราบเรียบแม่น้ำที่มีความนิ่ง
ขนาดนี้เรา ข้างนอกเนี่ย
อะไรคะ
ราบรื่น
น้ำไม่มีคลื่นใช่ไหมไม่ได้เป็นคลื่น
ใช
วงใหญ่
่
มีความราบเรียบสงบนิ่งนะคะ เมื่อเรามองและให้ความรู้สึกเช่นนี้นะคะเหมือนในรูปภาพของเรา
ผ่อนคลาย
นะคะ สะพานทอดยาวไป แม่น้ำที่ทอดยาวไปสงบนิ่งราบเรียบผ่อนคลายรูปนี้พอมองแล้วให้ความรู้สึกผ่อนคลายใช่ไหมคะ
โอ
แต่
ไม่ว่าจะเป็นสีสันของมัน เช่นเดียวกันใช้สีวันนะอะไรวันนะ เย็นออกมานะคะ มองแล้วสบายตานะคะสีสันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย เห็นและมองภาพออกมาแล้วมีความรู้สึกแตกต่างกันไปได้ด้วยนะคะ ต่อไปนี้เส้นอะไร
เส้นทะแย
เส้นตรงแนวเฉียงหรือเส้นทะแยงสระหายอันนี้สระหายไม่เป็นไรผิดพลาดบ้างเล็กน้อย
โอเค
เส้นตรงแนวเฉียง หรือเส้นทะแยง ที่เราดูกันนะคะ เส้นเนี้ยให้ความรู้สึก
แนวเฉียง
เคลื่อนไหว รวดเร็วแต่ไม่มีความมั่นคง ไม่แข็งแรงเลยใช่ไหม เหมือนรูปนี้ตึกหนึ่งนี่เขาเรียกตึกอะไรอะ ที่ไหนอันนี้ที่ไหนเนี่ยตึกอะไร หอ
หอเอียง
เอเมอร์พิซซ่าค่ะ
หอเอ็นเป็นพิซซ่าเห็นไหมคะดูแล้วโอ้โหน่าขึ้นไปอยู่ไหมหอตึกนี้
รู้ทุกอย่าง
ตึกนี้น่าขึ้นไปอยู่ไหม
มา
ที่สูงค่ะ
ไม่น่าขึ้นไปอยู่เลยค่ะคุณครูทำไมหอมันเอียงอะคะ
เลย
ไม่รู้ค่ะ
เขาตั้งตั้งเอสร้าง
ทำไมหอมันเอียงแบบนี้
ว่า ถล่มเลยมั้งครู
มัน
ตั้งเอสร้างขึ้นมาแบบนี้
พอเรามอง
ก็เลยเป็นแบบนี้
พอเรามองเข้าไปเห็นตึกนี้เราจะมีความรู้สึกว่า
ก็เลยแบบนี้ ก็เลยเป็นแบบนี้
หนูรู้แล้วค่ะครูที่จริงมันไม่ได้เอียงหรอกค่ะเขาถ่ายภาพเอียง
<laughs> ก็ถ่ายภาพเอียงเหรอมันเอียงจริงนะ
เขาถ่ายภาพอย่างเงี้ยค่ะ
มันเอียงจริงนะ
น่าจับให้มันตรง
เขาอาจจะตั้งใจ
รู้อยู่แต่ใจ
ถ้า
สร้างมา
ก่อน
เป็นปฏิมาเป็น สิ่งที่สร้างมานะคะเพื่อที่จะให้มันดูโดดเด่นของประเทศเขาก็ได้ใช่ไหม
ถ่ายรูปเอามือมาดันหอคอย
นะคะ แต่ถ้าเราเห็นตึกแบบนี้
มันเกิดจากความบังเอิญ
เอาเงียบก่อน แต่ถ้าเราเห็นตึกแบบนี้ เอาต่อให้ตายเหอะยังไงฉันก็ไม่กล้าขึ้นไปแน่นอนฉันกลัวมันจะถล่มลงมา
ลงมาปึ้งหัว
มันสร้างความรู้สึกให้กับเราเห็นไหมคะเส้นเนี้ย
เห็นค่ะครูมันเป็น หนูก็ไม่กล้าขึ้นไปเพราะว่ามันจะล้ม
พอเรามองเส้นนี้เส้นตรงแนวเฉียงเนี่ยพอมันเฉียงแล้วเรารู้สึกแล้วว่ามัน น่ากลัวมันไม่มั่นคงแน่นอนเลยเราก็กลัวมันจะเกิดความกลัวใช่ไหม
มัน หอจะถล่มอ่ะ
มันดูแล้วไม่มั่นคงไม่แข็งแรง แต
เยอะ
่ เราสามารถนำเส้นตรงแนวเฉียงมาสร้างสรรค์ ตึกมาสร้างสรรค์งานให้มันดูโดดเด่นได้ใช่ไหม ดูตึกอันนี้มันทำให้เราดูรู้สึกว่าตึกนี้เด่นจังเลย ตึกมันดูเด่นเด่นกว่าตึกตรงๆใช่ไหมเห็นไหมตึกข้างๆนี่ดูไม่เด่นเลยตึกนี้ทำไมดูเด่นจัง บางอย่างเรามานำมาสร้าง
ราคา 100,000 บาทแม่
มันก็จะทำให้มันดูรู้สึกว่ามันมีความโดดเด่นด้วยนะคะ แต่ถามว่า ในจิตใจเรามองภาพนี้ลงไปเนี่ยรู้สึกแล้วไม่มั่นคงเราก็กลัว ตึกเอ็นเอียงเราก็ไม่กล้านะคะเราไม่กล้าที่จะขึ้นไป อุ้ยเส้นอะไร
เส้นหยัก
เส้นหยักเส้นหยักแสดงถึงความอะไรเนี่ยดูหัวมันสิตรงเนี้ย
ความหยิกยัก
หยึกหยักยึกยักหยึกหยักหยึกหยักยึกยักหยึกหยัก
ฟันปลาฟันเลื่อยมันดูน่ากลัวเพราะว่ามันเหมือนเลื่อย
มันดูแหลมคมน่ากลัว นะคะ
มันคือช่างก็อันตราย
มันดูแหลมคมน่ากลัวขัดแย้งรุนแรง อย่างเช่น เรานำเส้นหยัก
เออ ปากฉลามเมกะโลดอน
แต่การนำเส้นพวกนี้นะถ้าเราไปสร้างงานนะบางงานก็มันก็จะให้ความรู้สึกแตกต่างกันไปแต่ถ้าเป็นรูปปลาฉลาม
เออฉลามไม่มีหู
เส้นตรงเส้นนี้เส้นหยักใช่ไหมอุ้ย
ใช่
พอเห็นรูปฟันปลาฉลามมากลัวไม่กลัว
กลัวดีครับ
กลัวมันแสดงให้เราเห็นถึงความน่ากลัว
กลัวครับ
ของฟันปลาฉลามแหลมคมน่ากลัวมากเลยนี่ถ้ามันกัดขาของปัญญานะโอ้ มันเอาขาหมูปัญญาไปกินเลยใช่ไหมลูก นะคะอันนี้
ปากมันลึกนะครู
รูปนี้มันก็สร้าง
ฉลามไม่มีลูกกระเดือก
ขนาดไหน
อยู่ที่เราเอาเส้นไปสร้างสรรค์นะอย่างนี้นักเรียนเอาไปวาดรูปปลาฉลามฟันใหญ่ฟันแหลมมันก็สร้างความน่ากลัวนะคะ
เอาไปว่าทรงผมนะครับ
แต่ถ้าเราเอารูปเราเอาเส้นหยักไปสร้างเป็นเหมือนรั้วบ้าน
ไปตามะไม่ต้องใช้
อย่างนะ
ดูซิรูปนี้เหมือนรั้วบ้านที่มีความเท่าเทียมกัน
ว่า
มันก็จะสร้างความเป็นระเบียบใช่ไหม
โอ้ my god
ครับ
ดูอันนี้ดูรูปนี้มันจะสร้างความเป็นระเบียบ นะ เห็นไหมคะ
ระเบียบเลย
นะเห็นที่
เส้นมันให้ความรู้สึกกับเราต่างกันในเรื่องของการนำไปสร้างสรรค์ เราไปสร้างรูปปลาฉลามเส้นหยักมันก็จะเกิดความน่ากลัว เราเอาเส้นหยักไปวาดเปลือกทุเรียน ทุเรียนมันเป็นไง
ใช่ใช่
แหลมคมใช่ไหมไปวาดเปลือกทุเรียนก็ได้
ใช่
เอาไปวาดรั้วก็มันก็จะสร้างว่ามันจะสร้างความรู้สึกว่าโอ้มันเป็นระเบียบนะรั้วนี้สวยจังเลยใช่ไหม
ไอ้ก็
แล้วแต่เรานำไปสร้างสรรค์งานนะคะว่าจะทำให้มันเกิด
เด็กเรือ
มันจะเกิดแบบไหนในการ
เอาไปสร้างภูเขา
นำเส้นหยักไปสร้างสรรค์ เส้นอะไร เส้นโค้งอันนี้เส้นโค้งโค้งเดียวโค้งเดียวอันนี้เส้นโค้งหลายๆเส้นมาต่อกันเป็นรูปคลื่นเป็นรูปคลื่น
คลื่นทะเล
อันนี้โค้งเดียวอันนี้โค้งเดียวอันนี้โค้งเดียวดูถ้าเป็นรูป เส้นโค้งนะคะ เหมือนรูปสายลุ้งสายลุ้งบนท้องฟ้า คุณหน่อยไอแล้วเหมือนรูปสายลุ้งบนท้องฟ้าพอน้องมองแล้วรู้สึกเป็นยังไง มันอ่อนหวานนุ่มนวลสายลุ้งสวยแต่ถ้าคลื่นในทะเลอะ
สวย สวยแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
ไม่สวยเริ่มจะน่ากลัวแล้วใช่ไหมมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาคลื่นลมในทะเล
มันดูมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มันแล้วแต่ว่า
มันดูไม่ค่อยน่ากลัวเลย
เรานำเส้
ไม่น่ากลัวเลย
ใช่
นไปวาดลักษณะแบบไหน
พอชีวิตจริงน่ากลัว
ว่าโจน่ากว่าอีก
ไปวาดในคลื่นท้องใต้ท้องทะเลที่ไม่มีคลื่นสูงสูงมันก็น่ากลัวใช่ไหมมันเคลื่อนไหวเคลื่อนตลอดเวลา
ชอบเป็นคลื่นแบบมีปลาฉลามอยู่ใต้คลื่นนะ
เอาเส้นโค้งไปวาดรูปงูกำลังเลื้อย
เลย
รูปงูกำลังเลื้อยมันก็จะดูแล้ว งูมันมีความเคลื่อนไหวใช่ไหมคะลื่นไหล
อีเมลกูมันเล็กขึ้นมา
เอาเส้นโค้ง
ทะเล
แบบนี้ไปวาดเป็นรูปสายรุ้ง
งูทะเลมั้ง
วาดเป็นรูปสายรุ้งมันก็จะสร้างงานให้ออกมาดูอ่อนหวาน
ดูดี
นุ่มนวล
ถ้าบอกกูในเกมฟรีไฟ
เอาเส้นไปสร้างเป็น อันนี้เป็นในสิ่งแวดล้อมคือบ้านเรือน ถ้าเรา
ถามว่า
สร้างประตูที่มีแบบโค้งๆหรือหน้าต่างที่เป็นแบบโค้งๆมันก็จะสร้างให้บ้านนี้ดู
ได้เลย
ดูอ่อนโยน ดูหรูหรา
จะ
แต่ถ้าบ้านถ้าหลังนี้เป็นเส้นตรงเฉยๆเป็นประตูที่เป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะดูแข็งใช่ไหม
ลง
มันจะทำให้บ้านดูแข็งใช่ไหมคะแข็งกระด้างนิดนึงแต่พอเราเส้นโค้งมาเสริม
เอ้ยเอเคไม่มีมีแต่มือเปล่า
ถ้าเราเอาเส้นโค้งมาเสริมเป็นหน้าต่าง เห็นไหมเอาเส้นโค้งมาเสริมมันจะทำให้บ้านเราดูหรูหรามากขึ้น มันจะทำให้บ้านเราดูอ่อนโยนมากขึ้น
เอ
นั่นเองนะคะ แล้วแต่
เอเค
อ้าวเหมือนเราสร้างเราวาดรูปบ้านหนึ่งหลัง
เอเคข้างใน
เราก็วาดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมาประกบกันมาชนกันมันก็จะเป็นบ้านที่ทื่อๆใช่ไหมแต่เมื่อไหร่เราเอาเส้นโค้งเอาเส้นโค้งมาใส่
อันนี้คือใหม่สอง ดาว เอ
เป็น
ตาย
หน้าต่างที่เป็นเส้นโค้งสวยๆลายกระเบื้องเอาเส้นโค้งมาต่อประกอบกันเป็นเหมือนเกล็ดปลาเป็นลายของ กระเบื้องมันก็จะทำให้ภาพเราดูอ่อนโยนมากขึ้นนะคะเห็นไหมล่ะ
อันนี้ชา
เส้นแต่ละเส้นมีอิทธิพลมากนะคะในการสร้างสรรค์งาน
อะไรเฉย
เส้นอะไรนี่เส้นอะไร เส้นโขดก้นครูหน่อยไม่ใช่ <laughs> เส้นโขดก้นหอยเส้นวนก้นหอยใช่ไหมคะ พอเรามองเอานารูโตะมองแล้วเป็นยังไงนารูโตะมองแล้วเป็นยังไง
มัน ตก มันเหมือนในเครื่องหมายเนี่ยมันคล้ายๆกัน
อ๋อเห็นไหมสร้างสรรค์ได้หลายอย่าง
มันคล้ายๆกัน มันคล้ายๆกัน
เส้นนี้จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหววนไปวนมา สับสนมึนงง เติบโตไปในทิศทางที่หมุนวน
แนววน
มองไปแล้วมันอาจจะมีพลังความเคลื่อนไหวที่ไม่สิ้นสุด
ไปทากไปทาก
อ๋อหอยทากหอยทากอุ้ยอุ้ย อุ้ยไกรวิทย์ไกรวิทย์ไกรวิทย์
ไอเอกเงา
ไกรวิทย์เข้าไปทำอะไรในถ้ำลูก
หนึ่งละ
อืมตัดเสียง
ไกรวิทย์ไปเรียนในถ้ำแล้ว
เงา
เอาดูรูปนี้สิตื่นเต้นไหมมองลงไปแล้ว
โอ้บันได
อุ้ย อุ้ยเวียนหัวจังเลย
หรือเป็นวงกลมอ่ะ
โอ้ยรูปบันไดเป็นวงกลมเลย พอมองขึ้น
อือ
โอ้
ไปเราก็
อือ
เริ่มเมาแล้ว
เห็นบันไดเป็นวงกลมพอมองเราขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดแล้วเรามองลงมามันก็จะกลายเป็นเส้นวนวนไปวนมาอย่างนี้เห็นไหมคะ
ว่ะ
อุ้ยกี่ชั้นมั้งน่ะ
อุ้ยใครอยากจะขึ้นบันไดแบบนี้บ้าง
ไม่
<laughs>
อยู่อ่ะ หน่วย
แต่ถ้าที่บ้านเรามีบันไดแค่ไม่กี่ขั้นมันก็จะสร้างเป็นวนอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เป็นตึกที่มีความสูง ขึ้นไปก็สร้างเป็นบันไดวนขึ้นไป
ร้อยชั้น
เห็นไหม
ไม่ใช่หลังถ้าเอาง่ายๆที่
พอมองลงมาทำให้บันไดนี้มีความสะดุดตาใช่ไหมคะ
โอ้โหถ้าเดินขึ้นไปนะหนูค่ะถ้าหนูเดินขึ้นไปนะหนูอ้วกเลยนะน่ะ
ไม่อ้วกหรอกเพราะว่า
มัน
อันนี้คือมันพอเราขึ้นไปจุดสูงสุดเรามองลงมามันก็จะเห็น
ถึงมา ถ้ายัง
ลักษณะได้มากขึ้นกว่า
ไม่มีลิฟต์เหรอ
ถ้าเราเดินขึ้นปกติมันก็เหมือนปกติเราก็ไม่ได้เห็นเป็นรูปวน
ขึ้นไปเหนือ
เราแค่เดินขึ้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 นไปเรื่อยๆหอยทาก
มันหัวไม่
เออนี่ไงสะพานนั่งอยู่
หอยทากตัวน้อยหอยทากตัวน้อย
เออ
อ้าวเอาเส้นวนมาสร้างเป็นกระดองหอยทากเลยใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้ว
เส้นวนก้นหอยเราไปสร้างรูปอะไรได้อีกดอกไม้ได้ไหม
ดอกไม้ด้วย
ได้อะไร
แล้ว
เอาไปวาดรูปอะไรได้อีก
ก็
ดอกกุหลาบ
อ๋อดอกกุหลาบก็ได้
อมยิ้ม
ลูกอมลูกอม
อมยิ้มลูกอม
ยิ้มอะไร
หอยทากเห็นไหม
ลูกอม ลูกอมยิ้ม
เอาไปสร้างงานไปวาดรูปได้เลย
เอาบ้านด้วยสร้างบ้านได้ด้วย
นี่เส้นอะไร
เส้นประ
เส้นประ
เส้นประเส้นประ เป็นเส้นที่ ให้ความรู้สึกว่าขาดตอนอยู่เรื่อยขาดหายไม่ชัดเจนนะคะ เส้นประส่วนมากเราจะเห็นตามท้องอะไรเนี่ย
ท้องถนน
ถนน
ท้องถนนเขาใช้เส้นประ
ค่ะ
มา วาดลงไปบนท้องถนน เวลาเราขับรถเราก็จะต้องมองเส้นนี้ให้ดี
เส้นประห้ามแซงกับแซงได้
เราจะต้องมองเส้นให้ดีนะบนท้องถนนนะคะเนี่ยเส้นแบ่งทิศทางจราจรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยไก่ใครขัน <laughs> ไก่บ้านใครขันหนอ เอกเอกเอก
ก็ไม่รู้
โอเคนะคะเส้นประ นี่ อันนี้
นอนบนนอนกำลังนอนบนเตียงเลย
โอ้ ย
เอาเส้นมาประกอบกันเป็นรูปต่างๆใช่ไหม
เรานอนบนเตียง เรานอนบนเตียง เตียงมั้งเดี๋ยว
เส้นโค้งเส้นวนก้นหอยเห็นไหมเส้นโค้งเอามาทำเป็นหน้าต่างประตู
นอน
ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะดูทื่อๆแข็งๆนี่เส้นอะไรบ้างนี่เส้นอะไรบ้างนี่ในนี้มีอะไรเป็นเส้นบ้าง
ในนั้นมีเส้นหยักเส้นตรง
โอ้มีหลายเส้นเลยใช่ไหม เอาก้อนเมฆ
แล้วก็มีเส้นโค้งด้วย
ก้อนเมฆก็มาทำเป็นเส้น
เส้นสด
เส้นโค้งก็มาทำเป็นก้อนเมฆนะคะมาสร้างสรรค์เนี่ยงานศิลปะแล้วใส่สีสันลงไปให้มันดูสะดุดตาสวยงาม
เด็กบ้านร้อยหวานเด็กก็ว้าว
อ๋ออันนี้งานศิลปะ เราทำเส้นมาเส้นวนไปวนมาแล้วแต่แล้วก็พื้นที่ที่มันว่างอยู่ข้างในเราก็ใส่เส้นลงไปใส่เส้น ใส่เส้น แล้วจะให้สวยสะดุดตาก็ใส่อะไรค่ะ
ดี
ใส่สีถูกต้องใส่สีเข้าไป นะคะใส่สีเข้าไป ดูรูปนี้เห็นไหม้
โอ my god
เห็นไหมเกิดจากเส้นทั้งนั้นเลยเส้นโค้ง
เป็นลูกแมว
เส้นวนก้นหอยเส้นหยักใช่ไหม เห็นไหมคะใส่สีสันลงไปด้วยทำให้ภาพมันดูน่าสนใจ นำเส้นมาประกอบกัน
โอ้
โอ้
แมวสองตัว
นี่ไม่ใช่แมวอ้าปากนะที่กดกันกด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 แมวอ้าปากกันที่กดกันอยู่อะ
เยอะจังเลย
ใครเล่นแมวอ้าปากบ้างอะ ที่กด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 กันนะครูเล่นไม่เป็นทีอะ
หนูเล่น
ป๊อปแคทค่ะป๊อปแคทป๊อปแคท
แคทเหรอ
<laughs> คุณครูทำไม่เป็นทีอะคุณครูยังงงอยู่
มันไม่ใช่ป๊อปแคท
ที่โหลดอยู่ในอ่ะ
เลย
แล้วค่ะ
ไม่ชื่อป๊อปแคทแต่
มันจะมีที่โหลด
โอ้
เกมมันเป็นป๊อปแคท
เล่นแล้วเจนอักษร
จะมีป๊อปตรงนั้นด้วยค่ะ
ประเทศไทยอยู่ลำ
นี่มันจะมีกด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 
มันคือ
เรียนเสร็จหนูก็เล่น
มันคือเกมเด็กเล่น
ครูขา
ประเทศไทยอยู่ลำดับไหนแล้วอะ
ผมได้ 2,000 กว่าแล้วครับครู
พูดเลยหนูก็ไปเล่นเลยป๊อปแคทเดี๋ยวหนูเข้า
ประเทศไทยอยู่ลำดับไหนแล้วอะ
เดี๋ยวหนูจะไปเล่นค่ะไต้หวันนำหนูไปแล้ว
โอ้ไต้หวันนำไปแล้วโอเค
ไม่อะ
เรียนออนไลน์ก่อนให้เรียนให้จบเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่นเข้าใจเปล่า
เข้าใจ
บางคนน่ะลง TikTok เพื่อนบอกไปเรียนออนไลน์ไปเรียนออนไลน์บางคนบอกฉันไม่เรียนแล้ววันนี้ฉันจะต้องกู้ชาติก่อน จะช่วยชาติก่อน
เดี๋ยวครูฟังเสียงนะฟังเสียงนะ
มิยังตามไม่ทันเลยมิตามไม่ทันตอนนี้มิยังไม่ได้เล่นเลยต้องกู้คุณครูเหมือนกันนะ ไปสอนออนไลน์ก่อนไปสอนออนไลน์ก่อนเดี๋ยวค่อยกู้ชาติ <laughs> ต้องมาสอนนักเรียนให้เสร็จก่อน
ตีตีตี
นักเรียนเหมือนกันก็ต้องเรียนให้เสร็จก่อน
ดังปมปมปม ปม
อันนี้เดี๋ยวครูจะให้จดลงสมุดนะคะแต่ว่าจดแบบนี้เดี๋ยวให้จดลงสมุดแป๊บหนึ่ง
ครูค่ะแอปป๊อปแคทหนูฟัง
ค่ะ อุ้ย
ไม่เล่นละแอปป๊อปแคทไปเรียนดีกว่า
จะจบแล้วเนี่ยคิดถึงจังนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> อันนี้ให้ดูตัวอย่างเฉยๆอันนี้ให้ดู
ตั้งโทรศัพท์ไว้ข้างบน
ยังไม่ให้ทำเอาสมุดขึ้นมา เอาสมุดขึ้นมา ดินสอขึ้นมา จดลงสมุดเลย
ให้เปิดเพลง
จดลงสมุดเลย จดลงสมุดเลยวันที่นักเรียนเปลี่ยนวันที่ด้วย
เลยอ่ะ
อันนี้ครูตั้งแต่วันที่11แล้ว อันนี้ให้ห้องอื่นดู
ครูค่ะใช้สมุดสีอะไร
สมุดสีอะไรก็ได้ที่มีสีฟ้าหรือสีชมพูก็ได้
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะครู
สีชมพู ถ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ
มีสีฟ้า
ครู
ลูกวันที่18 แล้วค่ะ
ต้องเขียน ต้อง
วันนี้วันพุธที่ 18
เอาไปให้ครูดูไหมอ่ะ
ฮะ ฟังทุกคนเงียบ
ต้อง
ใครห้ามพูดใครพูดหักคะแนนห้ามพูดก่อนทั้งหมด
ส่งใน ไลน์ไหมครู
stop your mouth please stop ฟัง น้องเขียนลงในสมุดปุ๊บ ตอนนี้คุณครูส่งไลน์ส่งงานวิชาศิลปะแล้วนะคะผู้ปกครองน่าจะเข้าหลายคนแล้ว น้องก็เวลาส่งงานน้องสร้างอัลบั้มของน้องนะคะ อัลบั้มเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นเลขที่ให้ชัดเจนในอัลบั้มของน้องแล้วน้องก็ถ่ายส่งลงมาในอัลบั้มโอเคไหมโอเคนะ
ครูขอได้สมุดแล้ว
อะไรคะ
ได้สมุดแล้วสมุดเล่มสีฟ้า
โอเคโอเคโอเคค่ะรับทราบ นะคะ น้องก็ส่งมาในไลน์นั่นแหละเป็นอัลบั้มของน้อง
ครูคะ งานวันนี้ให้ทำอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะทำเลยเดี๋ยวถ้าไม่เสร็จคุณครูส่งในไลน์กลุ่มให้
ครูคะจดอันนี้เหรอจดอันนี้เหรอคะ
ตัวอย่าง ใช่ค่ะนี่ยังมีเว
เขียนแบบดินสอหรือว่าปากกา
ฟัง ตอนนี้มีเวลาเหลือตั้ง10 นาทีเขียนแค่นี้น่าจะเสร็จนะเสร็จไม่เสร็จ
แน่นอน
เสร็จไม่เสร็จใครไม่ได้
แน่นอน
capture ไว้ capture
เขียนปากกาหรือดินสอคะครู
เขียนกับดินสอค่ะลูกป.4 เขียนดินสออยู่นะ ใครคิดว่าเดี๋ยวไม่เสร็จน้อง capture ไว้ capture
แคปไว้ค่ะครู
ไปลูก
แคปไว้แล้วค่ะ
capture แคปไว้เลย แคปไว้เลย ตอนนี้รู้ครูตอนนี้นะนักเรียนมีการบ้านเยอะทั้งคณิตภาษาไทยภาษาอังกฤษโอ้ยผู้ปกครองเวียนหัวมาแล้วเหมือนกัน
คุณหน่อยค่ะคุณ
คุณครูจะให้ไม่เยอะ
หนูไม่อยากบอกในเวลาเรียน
ครูจะให้ไม่เยอะมากหรอก
เพื่อนคนอื่น
แต่ว่า
เลย
เอาเงียบก่อนแต่ว่าวิชาของครูมันเป็นปฏิบัติไงเดี๋ยวจะมีเป็นใบงานที่ปฏิบัติคุณครูจะให้เวลานักเรียนทำนะคะเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แหละถ้างานไหนยากๆเนี่ย ครูจะให้เวลานักเรียนทำนะคะ ไม่ต้องตกใจตายแล้ว เยอะแยะไปหมดเลยนี่ทำไม่ทันแล้ว
ตัวนิดนึงนิดนึง
อันนี้ใครเสร็จก็ส่ง
ต้องเขียนครูขาต้องเขียนหมดเลยเหรอคะ
อย่าโซ่ อย่าโซ่ นักเรียนคะใครที่แคปไว้อ่ะอุ้ยไม่ต้องเสร็จวันนี้ก็ได้เดี๋ยวตกใจอีก
แป๊บนึง ถอดที่คาดผมออกก่อนเดี๋ยว
ไม่ต้องเสร็จวันนี้ก็ได้แต่ว่าต้องเสร็จไง เสร็จหมายถึงว่าในภายในอาทิตย์นี้นักเรียนก็ทำเสร็จส่งเรื่อยๆมาจบไหม
เออจะเอาคาดไปอย่างนี้แหละได้แล้วโอเคไม่ต้องเอาทั้งวัน
นะ เดี๋ยวคุณครูสอนเรื่องเส้น
โอเคได้แล้วพร้อมแล้วค่ะครู
เรื่องรูปร่างรูปทรง
one
พื้นผิวเสร็จ
two three go สลับไป
คุณครูจะสอบ10 ข้อนะครูจะสอบ10 ข้อ แต่ว่าครูต้องสอน3เรื่องให้เสร็จก่อนส่วนสีกับวรรณะสีคุณครูก็จะแยกออกไปอีกนะ สีกับวรรณะสีมันจะเนื้อหาเยอะ นะคะนักเรียนจะต้องจำไม่ได้เยอะเลย
9
เขียนลายมือสวยๆนะเขียนลายมือสวยๆนะเส้นต่างๆเส้นตรงแนวตั้งแนวนอนให้ใช้ไม้บรรทัดด้วย อย่าใช้มือลากอย่างเดียวบางคนลากมานี่คุณครูตกใจเลย
ข้อ3นะครู ครูคะบ้านครูอยู่ไหนอะ
ครับ บ้านครูเหรอคะไม่บอกเดี๋ยวเรียนไปหาหลาเว้ย
ไม่หนูไม่ได้ไปหาหรอกค่ะครูหนูอยู่ไกลกว่าบ้านครูอีกหนูไม่อยู่ใกล้โรงเรียนหนูเลยมาว่ากันนะหนู
บ้าน ครูอยู่ในบางดูบ้านครูอยู่เกาะแถวเกาะลำพูดู
โอ้ my god
โอ้อยู่ใกล้บ้านผมแล้ว
จริงเหรอใกล้บ้านเธอเลยเหรอ มัวแต่คุยเดี๋ยวเขียนไม่เสร็จนะ
ไม่
ครูครับข้อหนึ่งผ่านไปแล้ว
ก็อยู่ใกล้
นี่นะถ้าเรียนในห้องเรียนน่าจะถามรายบุคคลเลยอันนี้ถามไม่ได้ถามแล้วเวียนหัวนักเรียนตอบพร้อมกันครูฟังไม่ทันเลย
ครับ ครับสมุดผมมันไม่มีแล้วอ่ะ
คุณครูเวียนหัวเลย
แล้ว
นี่ครูครับนี่เดี๋ยวลูก
อ่ะเดี๋ยว
บ้านหนูอะอยู่
คุณครูขอ
ตรงไหนรู้ไหม
stop share แป๊บนึงคุณครูไปเปิดหน้านู้นแป๊บนึงนักเรียนรอแป๊บนึงนะรอแป๊บเดียวนะรอแป๊บเดียวใจเย็นนะคุณครูไปอัดแป๊บเดียว
เอา
เพราะว่ามันเกิน